วันนี้เก้าโมงเช้า ไม่สาย เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานมาสาย แต่ที่เข้าไปคือสั่งขี้มูกแล้วไม่มีทิชชู่เช็ด
เป็นเด็กน้อย
เป็นเด็กน้อยกำลังวาดรูประหว่างรอ
ไอเด็กวะ
เขาบอกว่าดูสวยสุดในโต๊ะละ
อันนี้ให้ดูทั้งหมดในโต๊ะไงโอ้โหเด่นเป็นสง่าราศีมณีฉายสกายแลบแป๊บแป๊บ
เริ่มเห็นความเป็นแบบพื้นบ้านของเขา
ใช่ดูพื้นดิเนี่ยพื้นบ้านเขาเป็นอย่างนี้
ใช่ พื้นบ้านของเขาแบบ
เป็นหินหินต่อต่อกัน
เป็นหิน
อันนี้พื้นบ้านนี้
<sighs> คนต้องถอนหายใจคือเรา
อันนี้คือเป็นถนน
ถนน
เออเห็นพื้นบ้านก็ต้องส่องเข้าไปในบ้านเขาดิ
ไม่ใช่พื้นบ้านแบบนั้น ความพื้นบ้านคือหมายถึงวัฒนธรรมพื้นบ้านอย่างงี้มีแบบบ้านอะ
ไหน ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
เขายังไม่เขาไม่ตื่นกันเลย
ก็แบบลักษณะบ้านอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกัน มีภาพคนหาย เยอะมากน่าจะเป็นธีม
เออนั่นน่ะสิจริงๆหรือว่า
ถ้าหายขนาดนี้
เนี่ย disappear between เท่านี้ถึงเท่านี้
อ๋อฮาโลวีนเปล่าฮาโลวีน
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
เออเออ
หลอนเลยนะ ถ้าคนหายแล้วแปะขนาดนี้แต่แปะอยู่ร้านเดียว โอ้ มุมนี้สวย
ตอนนี้น่าจะจอดไม่ได้เพราะเพราะจอดไปก็ไม่รู้จะขึ้นที่ไหน
ที่จอดเรือ เออ ขึ้นยังไง
งั้นนะทางเข้าบ้านก็รูนั้นมีรูเล็ก
อ๋อมีรูเล็กๆเออ
แต่ว่ามันมีเข็มข้างล่างเต็มเลยนะ เหมือนกัน
ๆก็กันนกมา
อ่า
เฮียนี่ขนาดกันนกแล้วนะ
ถ้าเหยียบพลาดนี่คือแบบ ดึงดึง
เออตึงดึงเลยอะไร
อะไรนะ
หมื่นสอง
โห
อันนี้ห้าหมื่นสี่หมื่น
แต่เขาทำอลังการงานสร้างเลยนะ
อืมไม่รู้ว่าเป็น handcraft น่าจะ handcraft อยู่แล้วคือทำมือแต่ละตัว
อืม
น่าแพงกว่าจะแกะสลักไม้กว่าจะ
ทำอะไรได้เออแค่ดูชุดดิ ปักเย็บ
อืมอันนี้ประมาณเกือบเกือบห้าหมื่น
อืม
บาท เป็น White Christmas
แต่ถ้ามีอันนี้เราไม่กล้าไว้ที่บ้านกลัว
ที่จะตายไว้ข้างเตียงนอน
โอ้สบตากันนี่คือแบบหลอนเลย
ตาปิ๊งปิ๊งไง
เออข้างในร้านสวยมาก นี่ถึงโบสถ์แล้วเอาพี่มีรูปปั้นแล้วนะ
อ่า
มีเรื่องเล่าไหม
มีมีคนเนี้ย
คนนี้เหรอ
ใช่
มาเล่าดิ
คือความจริงชายหนุ่มคนเนี้ยเขา อยู่กับรักต้องห้าม
ทำไมอ่ะ
อ่าคือเขาอ่ะ
ไปเล่าเล่าใกล้ๆดิจะได้เห็น
อ่าได้เขาเป็นชายหนุ่มที่เปี่ยมด้วยความรักแล้วก็ อ่าแอบปิ๊งสาวอยู่คนหนึ่งสาวคนนั้นเนี่ยก็ดันแบบว่าอ่าเข้าทางศาสนจักรเขาก็แบบว่านี่เขาชื่อว่าอันเบิร์ตสโตเซอร์แต่ว่าชายหนุ่มคนนี้ก็เลือกที่จะนั่งข้างโบสถ์ตรงนี้ทุกวันเพื่อมองเขาผ่านลอดช่องกระจกตรงนั้น
อ๋อ
อ่าส่งสายตาให้กันแต่ก็ไม่สามารถที่จะสมหวังได้ อ่าเขาก็เลยสร้างอนุสรณ์สถานไว้ว่าแบบเพราะว่าแต่ก่อน
อืม ฉันรอเธออยู่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะ
เออประมาณนั้นเขานั่งอย่างนี้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเขาเลยพอเขาเสียชีวิตไปก็เลยสร้างแล้วก็แบบว่าบันทึกไว้ว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงนั้น
อ๋อ อืมโอเคเป็นเรื่องที่เศร้ามากๆเลยนะคะ
ใช่แต่ไม่ต้องเชื่อนะ
มีหนังสือ
คนที่พี่เก่งเล่าเขาก็เขียนหนังสือด้วย
อ๋อเขาเขียนหนังสือด้วย
เอาเบอร์สดเลย
ฮ่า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 
อันนี้เป็นแบบน่าจะบทเพลงบทสวดอะไรอย่างงี้
อ่า ไปค่ะครับ
วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม
โอ้
ไม่แน่ใจว่าจะมีพิธีหรือเปล่าโอ้ดูตรงกลางสิ
อ๋อ
แต่เข้าตรงกลางก็จะว่าอะไรไหม นี่ ถ้ามีที่บ้านสักอันนี้คือเท่เลย
สวยเลย
นะ
อืม
นี่คือเครื่องอะไรวะเนี่ย นาฬิกาเหรอ
นั่นดิ
ไม่รู้ฮะ นี่ภาพหินแกะสลักเก่าแก่
อืม
ซันเดลาวิซิตี้
อ๋อ
this way โอ้ยน่ากลัวจังอันนี้ อ่าอ๋ออันนี้เป็นที่นั่งสำหรับดูประติมากรรม
อ๋อสวย
อ่า ลองกินไหม
เป็นร้านที่มีฟัวกา
ไม่ใช่โฟกา
เฮ้ยที่นี่น่าอร่อยว่ะ
ฟัวกาเนี่ย
เออนี่มีให้ชิมคุณไปลองมา
เข้ามาต้องซื้อนะ
โจ
I speak in English or in French?
อ่า English please.
Yeah. Tell me, what are you looking for?
<laughs> อ่า something to eat.
Yeah, well, you can already try this if you want.
Okay, thank you.
So this is the classic nougat with pistachio, almond, and hazelnut.
คืออะไร อืม
ขนมปังอร่อยอร่อย
Do you like it?
Yeah.
อ่า which one is it เออ
The, this is this one. Big boy here.
อืม
And here you have the nougatine. You want to try also?
อ๋อ
It is a big brother of nougat.
thank you. อร่อยนะ
อืมอร่อย
สัก หน่อยไหม
Which one do you prefer? Do you prefer the white or the brown?
ลอง ช้อย
I think this one is like less sweet than that one.
Yeah, because there are no sugar into this one. It's just honey and it is more nutty.
อ่า
There are more almonds into it.
อ่าโอเค
อืม
อัลมอนด์
So, proportionally, less sweet.
And
ดีว่า same one
So this one is not nougat, this is fruitcake.
อ่า fruit
Fruitcake.
fruit cake.
Fruitcake with uh, nuts, honey and dry gingerbread.
อืม
ได้ ginger base
Very typical from the area.
อืมอันนี้อร่อยสุด
เออผมชอบอันแรก
But you seem to prefer this one, I think.
พี่ชอบอันแรกเหรอ
อ่า
ผมว่าวันนี้
อืมนี่ว่าอันนี้
ไออันแรกมันหวานไปอ่ะ
หวานก็เออ
อืม
อ่า
บอร์ดเกมไหม
อ่าปิดวันอาทิตย์
เออทำไมเราถึงมาวันอาทิตย์
เฮ้ย ลุนลุนดี้นี่คืออาทิตย์เปล่ามันเปิดบ่ายป่ะผม
เออว่ะเปิดบาย
เออ
อ่าใช่รุ่นดี้กับวันอาทิตย์ บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายครึ่งเฮ้ยแต่เจ๋งนะ คือใหญ่อะ
มี Star Wars แน่
ไม่ ขายได้ของเล่นเปล่า เฮ้ยเขาขายนะ
เออใช่
นี่คือวัยรุ่นที่ตามหาการ์ด Star Wars
นี่มีหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยนะ
เหมือนจะบุกร้าน ค่าเข้าสามยูโร
อืม
ให้เด็กๆพ่อแม่ก็จะรอคิว
สำหรับสำหรับเขาน่าจะแบบไม่แพงอ่ะ
<laughs> น้องคนนี้หมุนติ้วไม่หยุดเลยวะ กูเดนเบิร์กคือใครคะ
ที่คนที่คิดค้นสิ่งพิมพ์
อ๋อ
อ่าแบบว่าการพิมพ์การอะไรอะ
พี่เก่งจำคนนี้ได้ใช่ไหม
กระดาษกระดาษได้กูเทนเบิร์กไง
เออ
อันนี้คือมีสาระของจริงแล้ว
ใช่ใช่แล้วคือหน้ารูปปั้นนี่คือหน้าในกล่องเกมกูเทนเบิร์กเลย
บิดาแห่งการพิมพ์ มีอยู่ไหม
นี่ไงเพื่อนอยู่
ไม่ใช่มันเหมือนที่ไหนแล้ว
ไม่ไม่ใช่
ก็มันคือชิวาวา
ก็หายมันเหมือนดิ
ไม่เหมือนมันมีแต่ตัวขนเตี้ยน
ไม่มีเหรอ่ะ
ไม่มี มันมีแต่พันธุ์เดียวกันเห็นไหมอันนู้นก็ชิวาว่านั่นน่ะ
อืมไม่มีเหมือน
ใช่ขนาดโคนี่ยังไม่มีเลย
หมดแล้วมีแมว
ดูด้านขวาดิ ขายของแบบ ยุคกลาง
อ่า
มีชุดอัศวินด้วย
<laughs> บนนี้มีกากอยด้วย
อ่ากากรก็ถือเป็นผู้พิทักษ์เป็นแบบว่าคนปกป้องอ่ะ
อ๋อ
ซึ่งในแอลมันก็เอามาจากกากอยตัวกาลิโออ่ะ
เอาเหรอ
อ่าซึ่งมันก็เป็นผู้พิทักษ์ของเดมาเซียไงปกป้องเมืองเดมาเซียอันนี้ก็คือแบบ
อ๋อ
เป็นเขาเรียกวิญญาณผู้พิทักษ์โบสถ์นี้อะไรอย่างงี้
ซี่นี่เอง
ใช่มันเลยแบบมีมีที่แบบว่าเขาเป็นเรื่องเล่าที่แบบกากอยแล้วแบบ มันสามารถขยับได้อะไรเงี้ยเวลาต้องไปไปจัดการกับเหล่าร้ายอะไรเงี้ยมั้งเนี่ยก็คือแบบ
อ่า อันนี้เขามายืนเต้นกัน
เป็นกลุ่มซ้อมอยู่แล้ว
อ่า
เป็นกลุ่มแบบถ่ายลง TikTok อ่ะ
วัยรุ่น เอ่อ
ไม่ใช่คนท้องที่แบบเป็นนักท่องเที่ยวเลยซ้ำแต่มาหาแบบ
อ่ะเหรอ
background สวยๆไง
อ่า แต่เขาถ่ายทำจริงจังนะ
อ่า ก็ทำ เอ็ม วี ของเขาเองอะ
กากอย
ใช่
ที่นี่น่าจะมีความเชื่อเกี่ยวกับกากอย
แล้วคือมีอักษรรูนด้วยนะดูดิข้างบน
เออ
อักษรรูนจะเป็นเหมือนภาษาโบราณของพวก อ่าคนยุโรปเหนือ อืม ซึ่งมันก็ชอบมาใช้ในหนังแบบเวลาอัญเชิญซาตานหรืออะไรพวกเนี้ย
อันนี้มากะลอง จากร้านนี้นุ่ม
นุ่ม คือกรอบนุ่มไส้ในก็ดี ไม่ทยอยไงเราไม่ได้อ่านแบบเราต้องอ่านจบในวันเดียว เมืองเขาออกแบบดีอ่ะมันจะมีโซนที่ ไม่ได้มีแต่ต่อแต่ก็มีที่โล่งให้ทำกิจกรรมอะไรเงี้ยมานั่งเนี่ยมีมานั่งรอบ
เออ ใช่
ๆแล้วก็มีอย่างนี้แบบเป็นหย่อมๆเหมือนกรณีก็จะเป็นหน้าโบสถ์อะไรเงี้ยตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้
อ่า แต่ที่นี่คือห้างปิดวันอาทิตย์ด้วย
ใช่ที่นี่วันอาทิตย์ทุกอย่างปิดหมดยกเว้นร้านบางร้านที่แบบอยากจะขายจริงๆเพราะว่าอาทิตย์เขาหยุดเดินมาอยู่ดีก็เจอคนดังครับแบบดังในไทยมากทุกคนน่ารู้จักอยู่แล้วคือพี่เอ็ดฮาร์ดล็อกเลอร์ของเรา
เออ ครับ ลบเลยค่ะ
ล็อกเลอร์เลย พี่เอ็ดฮาร์ดล็อกเกอร์นะครับผมนี่
<laughs> เออ วันนี้เรามากินร้านอาหารจีนนี่มายืนเต้นดุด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 อ่ะเรามาถึงเซี่ยงไฮ้กันแล้ว
ใช่ใช่เรามาถึงไงเราก็ต้องกินหมี่เซียนหนูโร่หมี่เซียน
อ่า ซึ่งร้านจริงๆแล้วอ่ะคนจองเต็มแล้ว เขาก็เลยมีเวลาให้เรากินแค่ชั่วโมงครึ่ง
อ่า อ่าเพราะเราดันมาถึงก่อนคนจอง
ให้เสร็จ เป็นบะหมี่เส้นสดดูเขาทำเส้นตรงนี้เลย ร้อน <laughs> เค็ม โอเค ทำไมหน้าพี่ดอมเหมือนพี่ดา
ซุปอร่อย อะไรนะ เหมือนคานอ
<laughs>
ดีดหน้าแดน เฮ้ย แต่มันเหนียว เดี๋ยว
เส้นมันเหลี่ยม เส้นมันดีหน้า
กลัวดีดโต๊ะอื่นอ่ะ
แหม
อ่ะลองชิม
ลองที่ลองสำเรียบ
เล่นดี
เส้นดีใช่ไหม
กินแล้วลอง ก่อน
อร่อยใช่ไหม
อร่อย
โอเค
อร่อยอร่อย
ดีโอ้ดูน่ากินจัดเลย
ว้า วเส้นโคตรใหญ่ คือมันมีมากับผัก ผมว่าอันนี้คือจิ้มเป็ด ใช่จริงด้วย น้ำจิ้มเป็ด
อร่อยไหม
อร่อยแต่ว่า เจือจางระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าที่จีนมันจะเข้มกว่านี้เยอะมาก
เจือจาง
handmade ฝรั่งเศส
สวยนะเห็นไหม
สวยสวยเผลอๆในอนาคตอาจจะเป็นแบรนด์ดังก็ได้
อ่า
เหมือนแบบว่ากำลังเริ่มทำแบรนด์เนี่ยเนี่ยนาวิชี
อืม อืม
เนี่ยดูดิผมชอบอันนี้ น่ารักอ่ะโคตรน่ารักเลยเอาผ้ายีนมาแบบมาทำเนี่ยด้านขวาบนเนี่ยห้อยๆเนี่ยมาติด
อ่า ใช่ อืม
หมวกจิตรกร
ใส่แล้วจะวาดรูปเก่งขึ้นสิบเปอร์เซ็นต์
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออไปฝัดน้องมิวไว้
กลับมาอีกครั้งไก่เริ่มหายแล้ว
อ่าไก่ย่างไก่ย่างห้าดาวของบ้านเขาที่ขายได้เรื่อย
อันนี้เซตใหม่นี่สามตัวเนี้ย
ๆใช่ใช่เซตใหม่ยังไม่สุก
สาม เออ แต่ว่าแสดงว่าหมดไปแบบแทบแบบเออ
โอ้โห ขายไปเยอะมากใช่ เพราะว่าเราเขาย่างอย่างนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะตอนที่เราเดินผ่าน
เออ เราดูกลิ่นได้กลิ่นปะ
ได้กินเออมันหมักกับสไปซี่หน่อยๆ
หอมจัดเลยตอนนี้ เออ
หมักเหมือนบ้านเรา
อันนี้คือที่ควันขึ้นนี่คืออากาศมันหนาว
หนาวหนาวหนาว
<laughs> เลเยอรมันหน้าตาเหมือนเลไทย
โอ้เหมือนเลสไปเป๊ะเลย แต่ของใหญ่ชิบหายเลย
แต่แพงมากเออซองใหญ่แล้วแพงมาก ทำได้อะไร พี่จะเข้าห้องน้ำปะล่ะ
ครับ
เอาโอเค งั้นพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ไม่มีบัตรแล้วอะ
ฮะ
ไม่มีบัตรเดินไม่ได้
ไม่จะอื้อเหรอ
มันตืดไม่ได้
อ๋อ ตืดไม่ได้ โอเค เรามีอยู่ หาทางเติมน้ำมันไม่ได้เลย ให้ตำรวจช่วย ตำรวจก็คือมาเติมน้ำมันเหมือนกัน
อืม ก็ดีแล้วเขาน่าจะอยากจะช่วยแหละ
เออ
เออแล้วตำรวจต่างประเทศก็คือดูดีทุกคน
เออ วันนี้เรากลับมาที่แฟรงก์เฟิร์ตกันแล้ว
แฟรงก์เฟิร์ต
แฟรงก์เฟิร์ต ที่นี่มีเบียร์จิ๋ว
ดูนะเราข้างในตัวมาลองก่อนไหมเอาลองลองตัวเองกูขอจัดการตัวเองก่อน
นี้เป็นคราฟต์เบียร์ของท้องถิ่น
ได
อ่า
้
อ๋อเบียร์ควายนี่เอง
เมื่อวานนี้เบียร์ตก
อุ้ย
แรงเหรอโอ้
ไม่มัน
my god
มันน่าจะขม
ลองชิมมันหน่อย เป็นไง
โอเค
อันนี้คือบรรยากาศร้าน
การถล่มเฮ้ยเคยกินแล้วเคยกินแล้วอันเนี้ย
ไม่แต่ว่าทริปนี้ยังไม่เคยกิน
เออเป็นไปได้ว่าทีมนี้ยังไม่เคย
จะเจออย่าง
อ้าว
อ่าเราเจอร้านข้างทางบ้านๆราคาก็เลยโอเค
อืม
อ๋อแล้วเอาสองอันหนึ่งจุดเก้าสองอันคือสามจุดแปดเอาก็เท่ากันด้วย
อ้าว
เราแค่คูณสองอ๋อถ้าสามอ่ะ
<laughs>
เอาสามมันก็ ก็คือคูณสามคุณจะทำราคามาเพื่อคุณนึกว่า
มันลดราคามันหลอกเราไง
เออ มันโลก
มันเราเป็นโรคไอ้ยเป็นเป็นคนเป็นเหยื่อทางการตลาด
คุณ คุณหลอกดาว
<laughs> เรากินไอติม
อ่า
คืนสุดท้าย
มาก
ก่อนกลับไทย
คือได้คนละสกู๊ป
อ่า
<laughs> เดี๋ยวให้ทำไมคือแบบ เฮ้ยอร่อยจัด
เออ
เพราะว่าถ้ามายุโรปก็ต้องกินเจลาโต้ใช่ไหม
อ่า
ใช่เจลาโต้คือดีมาก
อ่า
ถ้ามันไม่แพงเท่าไทย
อืม ซื้อของกินกันตาย
ใช่ใช่เพราะว่าปกติช่วงเช้ากว่าจะได้กินมันมันนาน
ใช่ใช่เราก็จะหิวก่อน
เออเลย
ก็กินอันนี้ไปก็ได้ อ่ะ มีคนทำบัตร ยูทิปหาย
ใช่
แล้วก็ตามหา เฮ้ย มันไม่โดนหักเงินเลย มันโดนขโมยไปแล้ว
ใช่
ลืมไว้ที่ร้านหรือเปล่า
ใช่ผมว่าเก็บไว้ในกล่อง Star Wars สวัสดีจ้าวันนี้ Star Wars มาจัดเปิดมาปุ๊บแชดง
อยู่ห้องนี่
ใช่แม่งเออดียังไม่อายัดยังไม่เคลิ้มตามไอ้นิวให้อายัดเออเอ๊ะมันก็อยู่ไม่ลืมว่าอะไรมันลืมว่าแค่แบบไม่รู้เก็บไว้ไหนแค่นั้นเอง
<laughs>
เออ
แล้วคุณเก่งก็เลยโชคดีเลยวันนี้ใช้เงินสามวันทั้งวัน
ใช่ห้องนี้ใช้เงินเก่งทั้งวันเนี้ย
อืม สุดยอดไปเลย
อะไรค่าไอติมผมก็จ่าย
ใครติมจ่ายนี่ยื
อืมจังจัง
อืมเขาเก็บไว้ที่ปลอดภัยแล้ว
ไม่มีวันลืม เอออันนี้คือที่ปลอดภัยของฉันหมดลืมทั้งหมด
<laughs> ไหน say good night ดิ
จูด
จูด night
จูดตูด
จูดตูดเหรอ
อืม
วันนี้วันสุดท้าย เฮ้ย ทำไมของพี่เบากว่าเฉยเลยตอนนี้
ก็บอร์ดเกมมันหนัก
อ๋อ พอเอา board game ออกมันก็เบาเลย นี่คือคนเถอะกระเป๋าใหม่สองคน
เออใช้คุ้มอีกซื้อมาเก็บซื้อมาใหม่
<laughs> เออเออ
เออก็ใช้แต่วันแรกซื้อก่อนใช้ก่อน
จุกก่อน
เออเราไม่ได้ซื้อซื้อปีหน้า
เออ ชั่วโมงแรกที่ซื้อมา
เราไม่ได้ซื้อวันนี้เราซื้อเมื่อวานก็ใช้เมื่อวาน
หนาวไหมวันนี้วันสุดท้าย
หนาวหนาวแต่ไม่ได้มากต้องบอกว่าตอนออกมาหนาวกว่าแต่ว่าพอกินกาแฟแล้วออกมาอีกทีมันรู้สึกอุ่นขึ้นการมายุโรปครั้งนี้ก็คือแบบโดนมิจฉาชีพแบบว่าใช้ได้อยู่แบบว่าทั้งแบบมันมีทั้งแบบว่าเอามาพยายามคุยใช่ไหมแล้วเรามองเห็นว่าเฮ้ยเขาไม่น่าไว้ใจกับแบบฉกเลย
นิ่ม อืม เออ อืมอืมอืม อ่า อ่า
เออซึ่งจาแมนก็โดนดึงไปทีหนึ่งผมโดนฉกขวดน้ำไปทีหนึ่งเหมือนแบบกระเป๋ามันมันก็มองมองตัวแล้วมันแบบอย่างเงี้ยเออ
เออ อืมอืม
แล้วก็ล่าสุดเดินมาตรงลานนี้แบบมานัดพบอะไรเงี้ยแล้วก็เจอ ดับเบิลยู ดับเบิลยู
F
เอฟ และตอนแรกเขามาทักสามคนตกใจกลัวไปก่อนแล้วคือเขาเป็นองค์กรที่ของระดับสากลเลยของโลกที่
อ่า เออ ตัวแล้วหนี อ่า
ปกป้องพวกสปีชีส์ที่ใกล้สูญพันธุ์
อ่า
อ่าผมไม่ผมผมไม่แน่ใจว่าเขา raise fund ก็คือแบบขอเงินหรือว่าแค่ขอชื่อ
อืม
ผมว่าน่าจะแค่ขอชื่อเท่าที่ดูก็คือว่าคุณแค่เหมือนเหมือนขอลงชื่อเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงกฎหมายอะไรบางอย่างเพื่อสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์อะไรประมาณนี้แหละมั้งอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปลงชื่อให้เขา
เพราะว่าเราแปลไม่ออก
เพราะ
เราไม่รู้ว่าเขาพูดว่าอะไร
เออเขาพูดเขาพูดอ่าใช่เขาพูดไอ้เยอรมันใส่แล้วก็คนเยอรมันพื้นฐานแล้วไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้น
อ่า
เออแบบว่าเขาก็ฟังเราไม่ค่อยออกต่อให้เราจะพูดชัดขนาดไหนก็ตามและเขาก็จะพูดไม่ค่อยชัดแล้วก็จะฟังเขาไม่ค่อยออกเช่นเดียวกัน
เออ เออ
เออ
น่ากินไหม
ว้าว
ว้าวเลยอ่ะ
แป้งดูแบบแป้งบาง
ว้าว อืม
เนื้อเหมือนเนื้อไก่เลยนะแต่เป็นแต่เป็นเนื้อเป็นบีฟเออ
อ้าวเหรอ ไงอ้าวไม่กินจิ้มอันนี้เหรอ
เออไก่หรือเปล่า
อันนี้เซลไก่เหรอ
อืม
งั้นแล้วเนื้อเหมือนคุยกันไม่รู้เรื่องมะ
อืม อ๋อ อู้
อันนี้ร้านอะไรอ่ะ เออขายอะไรอ่ะ ขนมปัง
ใช่ขนมปัง
โห
อะไรไม่รู้อ่ะ ขนมปังไส้กรอก
แสดงว่าต้องอร่อยอ่ะ แถวยาวมาก
ขนมปังธรรมดาด้วยซ้ำ
เออ แต่คนดันกินเยอะ cash only ด้วย
โอ้ร้านคุณป้านี่แบบว่า
ป้าน่าจะทำมานานนะแล้วก็เก่า
อ๋อ เออแสดงว่ามันต้องอร่อยมาก
เหลือเศษไหม
ไม่มีเศษแล้ว
เพลินๆดีนะ เขาเขาเป่ากับเพลงที่เขาเปิด
อ่า
อ่า
เออนี่เขาแกะสลักหมา
หมาแมวลองอุตัน
เก๋มาก
ว่า street โจที่นี่มันเก๋เนาะเดี๋ยวไปดูดิ
สติโจอะ
ใช่ street โจ
<laughs>
คือแบบมันไม่ได้แค่แบบเป็นดนตรีอย่างเดียวเหมือนแบบหลายๆที่อ่ะคือมันจะมีแบบอ่าจู่ๆก็เต้นจู่ๆก็ตีกลองจู่ๆก็เมื่อกี้ก็แกะสลัก
อ่า อ่า
เออคือแบบเอ้ยมันเท่จัดเลยคือนี่ไงอันนี้ก็เป็นหุ่นข้างหลังเนี่ย
ฮัลโหล
<laughs>
<laughs> ไอเด็ก
มันอยู่ในเกมคาสเซิลวาเนียเกมแบบแวมไพร์อ่ะ
อ่า
ปราสาทแวมไพร์ ซอยซ้ำเติมนะครับ
ซอยซ้ำเติม
ใช่
<laughs> ซ้ำเติม ข้างล่างคือแกลเลอรี่ ถ้ามีเวลาหน้าไปเนาะ แต่ว่าเราไม่มี
ถ้า ทั่วยุโรปมีแกลเลอรี่แบบ
เออแบบเยอะมาก
แบบ เออเยอะเยอะแอบแอบมันแบบเป็นตึก
เออ แบบ
แยกๆมันไม่ได้รวมเดียวเป็น่ตึกใหญ่ๆอะ
ใช มื้อสุดท้าย ก่อนไปสนามบิน นี่คือสัมภาระกลับไทย มีกระเป๋าพีทหนึ่งอันที่ไม่ได้กลับด้วย ของเพียบ เป็นไงบ้างคะ กำลังจะกลับแล้ว
ตื่นเต้นไปแล้วจะได้กลับไปเล่นคอมแล้ว
เย้ ยินดีด้วย
อืม
อาการเป็นยังไงบ้างคะ
เหมือนไม่ค่อยสบาย
เป็นไงไม่ค่อยสบาย
อ่าปวดหัวหน่อยๆครับ
กินกาแฟ
ใช่กาแฟแรงไปมั้ง
อืม ตอนนี้ก็เลยมึนๆ เดี๋ยวไปขึ้นเครื่องอีกชั่วโมงนึง
ใช่
แล้วก็เจอกันคลิปหน้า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 
ใช่
โอเค
เจอกันในคลิปรีวิว ไม่ได้รีวิวนานหายไปสองอาทิตย์
รีวิว อ๋อ บอกตอนนี้คลิปนี้น่าจะออกปีหน้า บอกลาทุกคนหน่อย ทริปนี้จบแล้ว
จุ๊จุ๊
จุ๊บจุ๊บเหรอ
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะสับกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆเนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้